QDHouse บ้านพร้อมอยู่ บ้านด่วน บ้านดี ต้องที่นี่เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแนนน้องหน้าแป้นอีกเช่นเคยค่ะเพื่อน วันนี้ค่ะแนนอยู่ที่แบบบ้านแบบ Tulip นะคะโครงการเซนต์เนเจอร์แปดสีวังทานค่ะเพื่อน บ้านแบบ Tulip นะคะ จะบอกว่า บ้านหลังนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้บ้านที่ราคาไม่เกินสองล้าน พร้อมตกแต่งแนะนำเลยค่ะ Tulip หลังนี้เท่านั้นนะคะ ก็สำหรับหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันนะคะสองนอนสองน้ำสองพื้นที่จอดรถนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดิน ห้าสิบห้าจุดแปด ตารางวาค่ะ มาดูด้านในบ้านของเรากันนะคะ ว่าบ้านหลังนี้ไม่เกินสองล้านเนี่ย มีอะไรในบ้านบ้างนะคะ คุ้มหรือเปล่า มาดูกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปชมบ้านนะคะ ขอรบกวนเพื่อนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ QDHouse ของเราด้วยนะคะ ตามมาเลย ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่โรงจอดรถของเราค่ะ ก็เป็นขนาดไซส์มาตรฐานเลยนะคะเพื่อนจอดรถยนต์ได้ถึงสองคันด้วยกันนะคะ มอเตอร์ไซค์จักรยานรถไฟฟ้าก็ยังจอดเพิ่มเติมได้อีกค่ะ ในส่วนของความกว้างของพื้นที่โรงจอดรถนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นะคะ แล้วก็ความสูงก็ราวๆสามเมตรเช่นกันค่ะ อ่ะ มาดูในส่วนของ ด้านในนะคะ สเต็ปเบรกล้อตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพื่อนๆถอยรถแรงแค่ไหนก็ไม่ได้ปีนขึ้นบ้านตัวเองแน่นอนนะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะสำหรับ สเปซตรงนี้นะคะ ก็ในส่วนของตัว เบรกล้อนอกจากจะเป็นสเต็ปเบรกล้อแล้วนะคะ ยังสามารถใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ วางชั้น วางกล่อง วางตู้ต่างๆได้อีกนะคะเพื่อนจุใจกันไปเลยนะคะ และตรงนี้ค่ะ เรายังมีทำจุดปลั๊กนะคะ และก็สวิตช์ไฟลงจอดรถให้คุณด้วยค่ะ คุณเข้าบ้านมามืดๆนะ คุณเปิดไฟได้เลยนะคะ ก็ถือว่าไม่ต้องแบบยุ่งยากเนาะ เปิดประตูเข้าไปในบ้านเพื่อเปิดไฟอะไรเงี้ยคุณนะ อ่ะ มาดูในส่วนของภายในบ้านกันนะคะสำหรับบ้านแบบ Tulip นะคะ ด้านในเดินเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอกับโงตรงนี้นะคะ โถงกว้างตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะวางโซฟาตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของทีวีหรือว่าชุด home theater ต่างๆนะ คุณสามารถติดตั้งตรงนี้ได้เลย ก็จะทำเป็นแขวนเก๋ๆก็ได้นะคะ ก็เท่ไปอีกแบบนะ แล้วก็โซนตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเรามีช่องแสงตรงนี้ให้อีกนะคะ คุณสามารถที่จะวางชุดโต๊ะทานข้าวตรงนี้ได้นะคะ สี่ที่นั่งถึงหกที่นั่งได้นะคะ แล้วแต่เราจะสะดวกเนาะ แล้วก็ดูว่า ผู้ร่วมใช้ชีวิตในบ้านนะ มีจำนวนกี่ท่านนะคะอ่ะโอเค ในส่วนของห้องโถงเพื่อนจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ และบรรยากาศค่อนข้างที่จะโฟลว์นะคะ เพราะว่าลมเข้าตรงนี้เนาะ และทิศของบ้านนะจ๊ะ เป็นทิศดีนะ บ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ถือว่าลมโฟลว์ตากผ้าก็แห้งนะคุณอ่ะมาดูในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนนะคะ อย่างที่แนนบอกนะคะ มันจะเป็นฟังก์ชันแบบ สอง ห้องนอนนะคะเพื่อน และแบบบ้านแบบ Tulip นะคะ Master Bedroom จะ private นิดนึง ก็คือจะอยู่โซนด้านหลังนะคะอ่ะมาดูในส่วนของ Master Bedroom กันค่ะ ห้องนอน Master Bedroom นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างมีห้องน้ำในตัวนะคะ ขนาดหลังนี้นะคะจะอยู่ที่สี่คูณสามจุดห้า เมตรนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ อันนี้ไม่พื้นที่ไม่รวมห้องน้ำนะจ๊ะ และเพื่อนๆจะเห็นว่า มีแอร์ให้ด้วยจ้า มีแอร์ให้ด้วยนะคะสำหรับหลังนี้เท่านั้นคุณห้อง master มีแอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู ให้ด้วยค่ะ และในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็ยังเป็นมาตรฐานของโครงการอยู่นะคะ ก็คือว่าด้านในจะมีในส่วนของ Rain Shower ให้ค่ะ แล้วก็จะมีจุดสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย มีกั้นโซนเปียกแห้งให้ด้วยคุณ ดีมากๆเลยนะคะ เนาะอ่ะมาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สองจะเดินตัดผ่านห้องน้ำรับแขกตรงนี้นะคะ ห้องน้ำจะอยู่ระหว่างกลาง เพื่อใช้งานได้ง่ายนะคะคุณนะ มาดูในส่วนของห้องนอนที่สองนะคะ ขนาดไม่แพ้ห้อง master เลยคุณสำหรับห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะเห็นว่าเราดีไซน์อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็คืออันนี้เปิดม่านโปร่งนะ คือไม่ต้องเปิดไฟก็ได้เดี๋ยวแนนปิดไฟให้ดู คุณสว่างนะ สว่างมาก และขนาดห้องนี้นะคะ อย่างที่แนนบอกเนาะ กว้างเหมือนกันนะคะ ขนาดจะอยู่ที่อ่าสี่เมตรคูณ สามจุดเจ็ด เมตรนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ กว้างมากๆนะคะ ช่องแสงก็กว้าง และ signature ของเรานะคะ signature ของเราเพื่อจะเห็นว่าเรามีการทำในส่วนของกระจกมุมตรงนี้นะคะ สวยมากๆเลย นี่เป็นถือว่าเป็น signature ของเรานะคะ เออนะ งานง่ายงานยากเราไม่ว่านะคะ เราเอาสวยว่าค่ะ เนาะอ่ะมาดูในส่วนของห้องครัวกันนะคะ รอบที่แล้วต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะแนนไม่ได้พาไปชมห้องครัวสำหรับแบบบ้าน Tulip นะคะอ่ะครั้งนี้นะคะแนนจะพามาดูเนาะรอบที่แล้วเนี่ยไลฟ์แนนไม่ได้พาเดินมาตรงนี้อ่ะรอบนี้พามาชมกันเลยนะคะสำหรับห้องครัวนี่ตรงนี้มีเคาน์เตอร์ตัว L ให้นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งเตาแก๊สตรงนี้ให้คุณนะคะ ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นชุดเนาะชุด hood พร้อมเตาของเฮฟเล่คุณนะ ติดตั้งให้ไปเลยสำหรับหลังนี้นะคะ แล้วก็จะมีนี่มีตู้แขวนด้วยนะ เก็บแก้วเก็บเอยเก็บกาแฟได้ดีมากๆ น้ำก็แรงนะจ๊ะสำหรับโครงการนี้นะคะอ่ะล้างมือโชว์ไปเลย ในส่วนของตัวซิงค์เราก็ใช้ของเฮฟเล่เช่นกันเพื่อนๆ ตรงนี้คุณก็สามารถที่จะวางตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเอาตามที่เราสะดวกนะ จะเอาตู้เย็นเล็กๆ สูงๆ เปิดบานคู่ก็ยังได้นะคะ พื้นที่แอร์มี space ตรงนี้ให้ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะอ่ะมาดูในส่วนของโซนซักล้าง เพื่อนจะเห็นว่า นอกจากมีห้องครัวด้านในเรามีโซนซักล้างกว้างๆแบบนี้ให้ด้วย และนอกจากจะมีเฉลียงโซนซักล้างตรงนี้แล้วอ่ะคุณเนี่ยตรงนี้นะ เรามีจุดปลั๊กมีก๊อกมีอะไรให้ ตรงนี้เรามีกันสาดให้ด้วยนะจ๊ะ คือลูกบ้านไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วอะแล้วน้ำที่นี่ต้องบอกก่อนว่าน้ำแรงมากเลยนะคะ อันนี้อาจจะมีเสียงซาวแทรกมานิดนึงเนาะเพราะว่าช่างของเราก็กำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งนะคะ เร่งก่อสร้างให้ลูกบ้านเราเนาะแต่สำหรับหลังนี้ยังว่างอยู่นะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าตามมาเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับแบบบ้านแบบ Tulip นะคะ Tulip พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร ตั้งบนที่ดิน ห้าสิบห้าจุดแปด ตารางวากับฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถไปด้วยกันนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะกับใครนะ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวนะคะเนาะหรือว่าอยู่คนเดียวนะ ก็สามารถที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้กันได้นะคะ และต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ หลังนี้นอกจากจะมีในส่วนของผ้าม่าน มีแอร์ มีตู้แขวนห้องครัว มีฮูด มีเตาให้แล้ว เรายังแต่งให้ด้วยนะ ในราคาไม่เกิน สอง ล้านเท่านั้นค่ะ ถ้าหากใครที่สนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ น้องหน้าแป้นคนนี้ยินดีให้บริการนะคะ ต้องการบ้านเชียงใหม่ให้ดูช่องนี้ แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ บ๊ายบาย